สวัสดีครับ ร้านแบงค์โบ๊ทนะครับ อู่โบ๊ทแปลงหน้าทำสีรถยนต์วันนี้มารีวิวเจ้า All New D-Max นะครับ คันนี้คือมาเป็นตัวเตี้ยเลย ว่ารถลูกค้ามีความเสียหายมาเกิดอุบัติเหตุมานะครับ ช่วงกระบะท้าย ก็เลยเปลี่ยนกระบะยกลูกเป็นตัวสูง แต่ว่าลูกค้าเพิ่มส่วนต่างเองนะครับ ในส่วนนี้ทางประกันไม่ได้ออกให้ครับ ครับหน้าเป็นตัวเตี้ยมานะครับ แล้วก็มาอัพหน้าสเทล กระบะบี้เขาก็จะได้ค่าอะไหล่กระบะในช่วงนี้นะครับ เราเปลี่ยนกระบะมายกลูกเลย เพราะมันจบกว่า เนียนๆกว่านะครับ ก็เปลี่ยนสีใหม่ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเอง เปลี่ยนสีแดงแก้วยอดฮิตครับ สูตรของทางอู่ครับ ประกายมุกทอง ถ้าลูกค้าอยากดูมิติกลางวันนะครับ ลองดูในวิดีโอเพจได้เลยครับ ว่ามิติกลางวันเนี่ยความประกายออกขนาดไหน รถลูกค้าทั้งกลางวันกลางคืนจะไม่มืดนะครับ เพราะแดงแก้วที่เราทำมาเนี่ยจะไม่เหมือนสีเบอร์นะครับ พวก Mazda สอง Mazda สาม หรือว่าเป็น เอ็ม จี ครับ สีมันจะสว่างกว่าใสกว่าครับ แล้วก็ตัวหน้าเคลียร์แลกเกอร์ที่เราใช้ครับ ก็จะแพงกว่าพวกรถศูนย์ออกด้วยซ้ำครับ ไม่เชื่อก็รถที่ทำสีเดิมสามารถออกไปจอดเทียบกับป้ายแดงเลยครับ แล้วก็พ่นจุด detail ต่างๆตรงนี้นะครับ แผงจิ้งหรีด การปัดน้ำฝน แป้นกระจกครับ ตัวแป้น ตัวเบ้าครับ ตัวยางหลังคาครับ สีจะไม่เปิดไม่ว่ารถเดิมจะเปลี่ยนสีหรือสีใหม่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดสีเดิมดู เปิดรถมาก็จะเป็นสีใหม่ครับ ของพวกนี้ประกันภัยไม่ได้ให้นะลูกค้าครับ แล้วก็มีอุดรูประตูเพิ่มย้ายเสาจะให้ต่อเมื่อรถเราโดนชนแล้ววงกบประตูรถเราไปบี้ครับ โดนวงกบเราก็จะได้ค่าสีภายในขึ้นมาครับ แต่ว่าค่าสีเนี่ยพวกแม่สีสีขาวดำแดงบอลเทาอะไรพวกนี้มันเป็นสีเกรดเกรดต่ำเกรดถูกครับ นี่ก็ย้ายเสามาไว้ข้างหลังขำๆครับลูกค้าชอบ มันเป็นสีเกรดถูกครับ พวกนี้เป็นแม่สีผสมขึ้นครับ พวกสีแก้วการทำงานยากกว่ามีพ่นรองพื้นนะครับ หลายเที่ยวมีพ่นสีจริงหลายเที่ยวครับ จะไม่ได้ว่าพ่นง่ายเหมือนพวกสีขาว สีดำ สีบอล สีเทาครับ พวกสีแดงสดอะไรพวกนี้เป็นสีทำง่ายครับ รับประกันผลงานหนึ่งปีนะครับสำหรับอันนี้ ก็มีมือเปิดเงา มีไฟท้ายยูโรโฟร์ ตามยางรีดน้ำแล้วก็จะพ่นให้ใหม่นะครับ โดยปกติถ้ารถใช้ไปสักปีสองปีโดนแดดเลียมันก็จะซีด ถามว่าถ้าซื้ออะไรนะครับเป็นพวกไฟหน้าอย่างเงี้ยผมแนะนำให้เบิกใหม่แท้เลยนะเพราะมือสองอะราคาต่างกันไม่เยอะแต่ของถอดก็หายากนะครับในส่วนนี้ ผมว่าแนะนำเบิกแท้ใหม่มันจบสบายใจกว่าแพงขึ้นนิดหน่อยแต่เราได้ของศูนย์ของใหม่แน่นอนและของไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นนะ ไปเจอของมือสองรีวิวแกะเราซื้อมาเขารับผิดชอบหรือเปล่าครับสั่งมาตามเพจซื้อมาเสร็จ ไฟน้ำเข้าส่งไปเคลมไม่ได้ตายเลยครับโดนเป็นหมื่นไอ้คู่เป็นหมื่นครับ นี่ก็คือเป็นรถสีเดิม นี่ดูความเงาความฉ่ำ กล้าท้าให้ไป จอดเทียบป้ายแดงเลยพวกสีใหม่ก็จะไม่เปิดตามขอบยางนะครับ โดยรายละเอียดบางที่ทำกระจกหน้ากระจกหลังจะเปิดสี เรื่องงานประกันภัยติดต่อโทรสอบถามโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า สอง สอง เจ็ด แปด เก้า นะครับ เพราะว่างานประกันภัยเป็นเรื่องละเอียดเรื่องส่วนต่างยังไม่ทราบหรอกครับว่าจะเพิ่มเท่าไหร่แต่ตีเป็นเงินสดได้เลยแล้วก็ส่วนลูกค้าจะได้เงินเท่าไหร่เราก็มาตัดถอนเงินไปแต่ว่าไม่ต้องไปหวังเยอะนะครับว่าเราจะได้จากประกัน จำนวนเยอะๆครับเขาจ่ายแค่เกรดสีเดิมอย่างไฟหน้าเนี้ยของเดิมข้างละ สองพัน กว่าบาทเขาก็จ่ายแค่ สองพัน กว่าบาทอะไรที่แพงขึ้นที่มันเสียหายก็เพิ่มเติมเองแล้วก็ทางอู่ ไม่ได้รับจัดฉากในส่วนแปลงหน้านะครับแล้วก็สีก็เช่นกันถ้ามีประวัติดีเราเปิดเคลมได้สามปีสี่ปีขึ้น ครับบริษัทเดิมนะครับถ้าย้ายบริษัททุกปีไม่มีประวัติดีเราก็จะเปิดเคลมสีเดิมรอบคันไม่ได้ประกันไม่ให้เคลม ครับแต่ถ้าเกิดเหตุตามจริงมีความเสียหายตรงนี้ประกันเคลมให้ตามปกตินะครับ ก็ชอบยังไงก็ฝากไลค์ฝากแฝากแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ฝากงานคาร์บอนแบรนด์ยักษ์ด้วยนะครับของแท้ที่แบงค์โบทเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวบินครับใครบินมาเลยยังไม่มีลูกค้า complain มาเลยเรื่องฝาบินครับตั้งแต่ขายไปก่อนทำแบรนด์แล้วก็หลังทำแบรนด์ครับขายไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับขายไปเยอะมาก ก็ ตกแต่งทุกอย่างครับก็ลูกค้าก็น่าจะทราบๆกันดีลองดูในอัลบั้มวิดีโอตกแต่งห้องเครื่อง ว่าจะเก็บระบบไฟอะไรต่างๆย้ายแบตนะครับความสวยงามเก็บโล่งครับระบบโช้คอัพครับไม่ได้ไม่พอใจจัดทรงยีราฟหรือจัดทรงแคะจะโหลดภายในเจ็ดวันถ้าโช้คไม่นุ่มไม่หนึบไม่ดีเราคืนเงินให้ทันทีครับ ก็ วันนี้ก็ขอฝากรีวิวไว้เท่านี้นะครับไม่มีอะไรแล้วขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฝากไว้เป็นอีกหนึ่งผลงานหนึ่งทางเลือกไม่ได้ดีที่สุดไม่ได้เจ๋งที่สุดนะครับแต่ก็ฝากไว้ให้ลูกค้าตัดสินใจดู ว่าการทำรถเนี่ยทำที่ไหนก็ได้แต่ความใส่ใจครับ ไม่เหมือนกันครับแต่ละที่ลองศึกษาผลงานดูครับ สวัสดีครับผม